สวัสดีครับ วันนี้บักตูมตาม แชนแนล
หาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
นำโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องๆฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่ง
ผู้ชายจับคู่ผู้ชายผู้หญิงจับคู่ผู้หญิง
มาให้รับชมกันครับ
ผมยาวจับคู่ผมยาว
เป็นภาพบรรยากาศของการเล่นเกมสนุกๆนะครับโดยมี
คือเมื่อเอิญเนี่ยพอสิกลับกรุงเทพแล้วก็เลยอยากเอาเงินค่าขนมให้เด็กๆในซองเนี้ย
อาจารย์เอจักรพัฒน์ซอเวนะครับมา
เขาสิเขียนจำนวนเงินไว้
ร่วมนะครับในการเล่นเกมครั้งนี้ด้วยนะครับ
หนึ่งพัน
จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ห้าร้อยหนึ่งร้อย และ ห้าสิบแล้วก็ยี่สิบบาทสองคนยืนหันหน้าเข้าหากันมือไขว้หลังชอปเปอร์เปอร์หย่อนลงมาปุ๊บถ้าทั้งสองคน ชุบกระดาษคนละฝั่ง แล้วทำให้จำนวนเงินอยู่ได้ ได้ตามจำนวนนั้น
สำหรับน้องคู่แรกที่จะมาร่วมเล่นเกมนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
ก็จะเป็นน้องกัสและน้องโยนะครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
ใกล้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 
มือไขว้หลังมือไขว้หลังมือไขว้หลัง
มือไขว้หลัง
ไขว้หลัง หนึ่ง
สอง ยังหนึ่งสอง
อะไรแล้วเหรอ
ได้เราบอกเอาพูดไปไว้
เอาก็ได้ง่ายแท้
ได้แล้วอุ้ย ห้าสิบบาท
น้องกัสและน้องโยก็ได้เงินรางวัลไปจำนวน ห้าสิบ บาทนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่สองนะครับ ก็จะเป็นน้องมีมี่กับน้องแมนนี่นะครับ ว่าจะได้ไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ ไปรับชมกันครับ
ต่อไป
จะเอาอันไหนคะหรือดัก
หนึ่งสอง หนึ่งสองพักโฆษณาเอาปากเอาปากแทนเออประมาณนี้อันหนึ่งสอง หนึ่งสอง หลักพันค่ะ
นั่นหลักพัน
อารมณ์ดีจริงๆห้าสิบบาท
น้องมีมี่และน้องแมนนี่ก็รับไปคู่ละ
ให้เล่นจักเดียวค่ะเดียวเดียวค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูคู่ที่สามนะครับว่า
เย้เดี๋ยวผู้ได้ยี่ห้าบาทค่ะตบมือค่ะ
จะได้กันสักเท่าไหร่นะครับ
เอามายืนค่ะ
โดยคู่ที่สามก็จะเป็นน้องต้ากับน้องเต้นะครับ
อาจูก่อนเลยค่ะ
จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
อ่ะเรียกก่อนเรียกก่อนอย่าเพิ่งเจ๊ตัวจะจูบเรียกก่อน
เขาให้เลือกก่อนขายของได้หลายอ่ะ
ไปดึงเสื้อจีเออแต่แต่ว่าเสียกับว่าเสีย เออมา หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ยัง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสอง อันหนึ่งสอง กระดาษจะได้เป็นปิวดีเอ้า หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยว รอบนี้ หนึ่งพันบาทค่ะ
น้องต้ากับน้องเต้ก็รับไป หนึ่งพัน บาทเลยนะครับโอ้โห
พร้อมแล้วค่ะเอามือขาหลังเอามือขาหลัง
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นึ
หน่ง
น้องจอเล็กนะครับ
สอง
กับน้องน้องพิซซ่านะครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
รับชมกันเลยครับ
สอง หนึ่งสองสามสี่โอ้ มันเป็นจังได๋ก็ว่ามันเป็นใส่ใจตา หนึ่งสอง เออ อุ้ยถ้าอยากจูบดูดูเด้อ มันเหลืออีหลี ห้าร้อยค่ะ
คู่นี้ก็รับทรัพย์ไป ห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปนะครั่บก็จะเป็น
หนึ งสอง
น้อง น้องแอนแลมนะครับแล้วก็น้องแอนมาริสานะครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
รับชมกันเลยครับ
หนึ่งสองสามเอา เอาได้เลยละเอามา เป็นไง ไปซื้อโอเลี้ยงให้อีมีเด้อ ห้าสิบบาท
คู่นี้ก็รับไป ห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นน้องอาร์ตนะครับ
ใกล้ๆกันเอาติ้งติดกันเริ่มเออ
แล้วก็ น้องฟิล์ม สี่เก้า นะครับไปรับชมกันเลยครับ
หนึ่ง เอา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 ติดกันค่ะ หน้าผากได้ค่ะหนึ่งสองโอ้ จนสั้น ไม่เจ็บเลยเอาปากซะหนึ่งสอง มาได้มาได้
เอาอีเบอร์ไม่ยุติธรรมเลย
พี่เปอร์ พี่เปอร์แม่ ให้แม่ ให้แม่
เนี่ย มาสิบบาท
มากับดวงอีหลีเนาะชีวิตเนาะ โจมเนี่ยดวงดวงแข็งทั้งคู่เลย คือพอคิดว่าฝันมันจะไม่ยอดนี่ ผู้เขียนเอายังเขียนเลยได้อาจิตจิตใจยังเขียน บัว แค่ติดได้เงินยังใส่หนีอีกไหม ยังมียอดใส่หนีขึ้นอีกไหมเอา อุ้ยห้าร้อย
น้องอาร์ตและน้องฟิล์มนะครับ รับไปคู่นี้ ห้าร้อยบาทนะครับ
หนึ่งสอง
ต่อมาก็จะเป็นคู่ของน้องแอนนาและก็น้องเมย์นะครับ
อี หนึ่งสอง
ไปรับชมกันเลยครับ
อุ้ยอันหนึ่ง สอง หนึ่งสอง เอา สอง สาม
เลิศ
คนเหนียวมากินกับแถว ไอ้กล้องเห็นก่อน หนึ่งพันบาทค่ะ
คู่นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ รับทรัพย์ไป หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ถือว่าดวงดีสุดๆเลยนะครับ ปิดท้ายกับคู่นี้นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ อาจารย์เอกับซอเวนะครับ <laughs> ถึงกับทำให้น้องคำแพงนี่แบบปิดปากกันเลยนะครับ
ทำไมกำแพงปิดจมูก
หนูอยากให้มาใหม่เหรอลูก
เอาใหม่เนาะ เอาใหม่อีกครั้งนึงไหม
อ่ะโอเค
เปิดไอ้เบอร์ขายเนี่ยมีแต่จาระวันเนี่ยค่ะ
ฮะ
เปิดบอกไอ้เบอร์ขายอยู่ในมีอย่างเนี่ย
ห้าสิบหมดเลย
อุ้ยแรงมาก
ไหนดูซิอ่ะมี มีหนึ่งร้อย
เออ
มี ห้าร้อย
ปาด
มีจูบจริง
อันนี้จูบจริง
หนึ่ง
มี หนึ่งพัน อะไรอีกเต
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบมีใครได้ยี่สิบไหมเมื่อกี้อ่ะ
ไม่มี
เออแต่ยี่สิบนี่คือแบบเบอร์ทับซิบอลเหรอเด้
แรง
อ่ะเกมสนุกสนุกก็ชอปเปอร์ทำหน้าที่ได้ดีมากปรบมือให้ชอปเปอร์หน่อย โอเคมาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อยลูก
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศของการเล่นเกมจับคู่ในวันนี้นะครับ ก็รับทรัพย์ไปแตกต่างกันนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ กดไลค์ให้กับ ช่องบักตูมตาม แชนแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ